โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ทุกคนครับ มื้อนี้ผมจะพาทุกคนไปย่างตลาดครับผม ก็คือตลาดที่ผมไปย่างตลอดก็คือตอนฝึกงานเนี่ยผมจะไปคนเดียว มื้อนี้ผมจะไปถ่ายทุกคนว่าผมกินหยังแน่แล้ว ผมไปคนเดียว บรรยากาศจะเป็นจั่งใดนั่นแหละครับผม เดี๋ยวผมถ่ายทุกคนเบิ่งครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เฮ้ย ชึด เวลาไม่ใช่ทาง <laughs> เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมง 6 โมงแลงครับผม 18 นาฬิกาแหละ ผมก็จะพาทุกคนไปซื้อของนั่นแหละ ไม่เมื่อยนะ มันโคตรหิวข้าวเลยมื้อนี้นั่นแหละ ไปครับ เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งนะครับผม ไปครับผม โอเค เราก็มาถึงตลาดแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปย่างตลาดครับผม อาจจะเสียงดังนะครับ เพราะว่าคนหลาย มาเบิ่งกันนะครับ ว่าผมจะกินอิหยังกันเนี่ย กินหยังดีวะ กินอะไรดีวะ เอาข้าวเหนียวนะครับ 10 บาทครับผม
40 40.
นั่นแหละครับผม กะนี่แหละแนวกินที่เฮาได้ มีส่ำนี่แหละ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งอยู่ห้อง เพราะว่าเสียงดังมาก บ่ได้บอกก็ย้อนว่าเสียงดังนั่นแหละ นั่นแหละ ไปเซเว่นต่อครับ ไป มาเซเว่นต่อครับ มากิน ไป เดี๋ยวเฮาจะเก็บของ เบิ่งรถ รถบ่แรงอะ แต่ซื้อแกงได้อะ เบิ่งดูหม่องหอย ใช้ประโยชน์ได้ขนาด CBR ใช้ประโยชน์ได้นะครับ เบิ่งดู หม่องเขาหม่องนี้มันเนี่ย แบบใส่แบบของได้อะ ไปครับ ใส่แมส ใส่แมสกัน ต้องใส่แมสนะครับ แป๊บนึง ใส่แมสแล้ว ไป โอ้ เซเว่น มาเบิ่งกันนะว่าผมจะซื้ออิหยัง เนี่ย แนวกิน แนวกินดู กินประจำ ไป นักยากเลยเนาะ โจ๊กอยู่ไหนเอ่ย โจ๊กไม่มีน้ำตาล เนี่ย เนี่ย กินบ่อยครับ นั่นแหละ ถ้าเป็นอะ กลับห้องก็ได้ถ่ายเบิ่งเลย เนี่ย เซเว่น มาดูได้ละ เซเว่นเนี่ย เอ้ย เนี่ย มันก็มาถึงห้องแล้ว แล้ว โอ้ย มึง ติดมือครับ เออ เออ นี่นะครับผม ก็สิเป็นแนวกินอาหารที่ผมกินตอนแลง ก็จะเป็นผัก ต้องมีผักพร้อม แล้วก็ลาบหมู เนี่ย ลาบหมู สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นขนมเบื้องนะครับ ที่ผมจะซื้อมาเฮ็ดคลิปเนาะ ให้ทุกคนเบิ่งกันนี่แหละ เนี่ย ก็ส้ม ของหวานตบท้าย อันนี้ไม่ได้กินเช้าครับผม ข้าวต้ม กินข้าวต้มก่อนไปทำงานครับผม เพราะว่า เพราะว่าเริ่มทำงานกะ 8 โมงครึ่งตื่นมาก็ 7 โมงอาบน้ำมีหยังแล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปทำงานเลยครับ นั่นแหละ เดี๋ยวของที่ไปเซเว่นเอาให้เบิ่งใหม่ ซื้อหยังเนี่ย เอาเซเว่นน้ำเปล่า ปกติสกลกดน้ำกินครับ แต่ว่าอยู่นี่บ่มีหม่องกดน้ำ โค้กแบบบ่มีน้ำตาล แล้วก็เนี่ย ซื้อมันคนรวยเลยว่ะ กินได้ราคาแบบ 100 กว่า มื้อนี้เบิดเงินครับผม มื้อนี้ไปทำงานกะ พี่เขาเจ้าซื้อข้าวกล่องมาให้กิน แล้วก็ซื้ออเมซอนมาให้กิน นั่นแหละ นี่แหละครับ คลิปเฮาก็มีประมาณนี้ กะผมไปเดินตลาดคนเดียวแบบนี้แหละ ทุกมื้อทุกมื้อผมก็ไปจังซี่แหละ ผมก็เลยแบบถ่ายให้ทุกคนเบิ่งดีกว่า แบบว่าไปคนเดียว งามๆ อยู่เหงาๆ สบายมากครับผม ผมชินแล้ว นั่นแหละ สำหรับคลิปเฮามีส่ำนี้ครับผม ไผอยากให้ถ่ายหยังอีก กะคอมเมนต์มาครับผม นั่นแหละครับ ไปครับ
Sorry ass DJ.